แพ้ไป <laughs> ไอ้เหี้ยใจเย็นดิโอ้โหนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะฮะก็วันนี้ก็ มาเล่น Nasus นะครับผมตำแหน่ง jungle นะครับผมนะฮะ rank Diamond แล้วกูแม่งสรรหาเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แปลกๆนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงนะเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะที่ผมหยิบ Nasus มานะเพราะว่าผมเห็นทีมแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครเลือกแทงมาเลยเว้ยไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยเลย <laughs> ผมก็เลยหมั่นไส้เลือก Nasus มาเลยนะครับผมนะฮะก็มันมีแต่ตัวบางไงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมจะเอามา combo กับลูลูด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะสื่อสารกันได้หรือเปล่าหรือว่าลูลูเขาจะรู้ใจผมหรือเปล่านะเพราะว่า ผมเล่นตำแหน่งโซโล่นะครับผมนะมันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับผมนะโอเคก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ตอนนี้คือผมก็เล่นเป็นตำแหน่ง ไม่ใช่ตำแหน่งผมเล่นเป็นโซโล่นะครับผมนะฮะก็ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย ผมว่ามันน่าจะโอเคนะลูลูกับ Nasus เอามา combo กันนะซึ่งผมสามารถที่จะแปลงร่างกลายเป็นไททันได้นะฮะโดยการออกของหมัดแล้วก็รองเท้าลูกเกาะนะครับผมนะซึ่งมันจะโตใหญ่มากๆเลยนะเรามาลองดูกันว่าคือ ลูลูจะรู้ใจผมหรือเปล่าแต่ว่ามันเปิดประเด็นแล้วแพ้ไปนะฮะ <laughs> ผมจะเริ่มต้นด้วยการฟาร์ม buff แดงก่อนนะฮะไม่มีใครมาช่วยเลยครับผมเจริญเจริญเด้อไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้วมันมาจริงด้วยไอ้สัตว์ทีม เฮ้ยมาดิ เฮ้ย โอ้เรียบร้อยมาฟ้ากู ไอ้สีแม่งมาช้าจังวะ ถอยเลยไอ้เหี้ยไม่มีมานาสู้ฮะ ไอ้เหี้ยกากัดเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว โอเคครับมังกรจะเกิดนะครับผมนะเราต้องรีบไปโซน มังกรนะครับผมป่าที่ดีโอ้โห เชี่ยแล้วไง บัฟฟ้าผมยังไม่เกิดเลยเนี่ย เอ้ยมันอยู่เอ้ยป่าอยู่ล่างเปิดได้เนี่ย มาเปิดเลยเร็ว ป่ามันอยู่ล่าง600ปัดเรียบร้อยครับผมมังกรตอนแรกแบบชิวๆเลยคือป่าฝั่งตรงข้ามเขาไม่ยอมมาโซนนะเขาไปลงไปล่างไปเอาเซตนะครับผมนะฮะก็เห็นปะคือผมบอกไว้แล้วนะครับผมนะฮะคือถ้ามังกรเกิดนี่ป่าอย่างเรานี่ต้องรีบไปโซนเลยนะฮะหรือว่าถ้าเราไม่รีบไปโซนเนี่ยหรือว่า เราไปโผล่ ตรงไหนของแผนที่นี่คือป่าฝั่งตรงข้ามถ้าเขาโซนพวกเขาจะเอามังกรเลยนะเขาจะไม่รีรอทั้งนั้นนะครับผม เหมือนผมเมื่อกี้นี่นั่นเอง ขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะฮะ เรามีไฟใหญ่เฮ้ยดีไงไฟใหญ่ มาแล้วแปลงร่าง ลูลู ulti ใส่กู ลูลู เอ้าไอ้เหี้ย ulti ใส่ใครวะ โอ้โหแม่งมันเดินเลยไปนู่น ลูลูมัน ulti ใส่ใครวะ ulti ใส่เคนเน่น บ้าปะนี่กูแปลงร่างอยู่ไอ้เหี้ยแม่ง ulti ใส่เคนเน่น โอ้มันน่าจะ ulti ใส่ผมนะเมื่อกี้ เต่าจะเกิดฮะแล้วก็ต้องมาโซนนะครับผมนะครับ jungle ที่ดี แต่ ulti ไม่มีนะเพื่อน ชิบหายละ ถอยก่อนไหม ถอยไหมเพื่อนถอยถอยแค่เน่นถอย ไอ้เหี้ยมึงไม่ยอมถอยวะ เอ้ยอย่าออกมาแล้วกูว่าละไอ้สัตว์เอ้ยมันเก็บ stack จากเต่าโอแตกหมด โอ้โหไม่มี ulti อะ ตีวอร์ดมากเลยเฮียไม่มีทำโอ้เรียบร้อยไม่รอดแล้ว ulti เล่นเลยแต่เอ้ย น่าจะถอยแค่เน่นเมื่อกี้ทีมไม่พร้อมอ่ะ อย่าโอ้ไอ้สัตว์เก่าเหรอ เมื่อกี้มึงเก่าเหรออุ้ย เออสวยอุ้ยไอ้เคียโดนดึง ชิบหายละ มัน stack ไม่ได้โอ้โห โอ้โหแข็งทันสวย เรียบร้อยไม่รอดเออนั่นแหละ โอ้แค่เล่นก็ไม่รอด เฮ้ยโอ้ เนี่ยทีมเรามันไม่มีแท้งเลยฮะคือแบบเราจะโซนกันยากมากมากวนตีแล้วเพื่อนลูลู โอ้โหลูลูไม่เป็นตีเหรอ สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ เออทุบไอ้เหี้ยไม่ได้คิวอีกอะ ทุบแม่งเลย เออสวย carry เราได้ kill ฮะไม่เป็นไร carry เราเกิดอยู่ ถือว่าเราคุ้มนะเสียมังกรแต่เราได้ kill 4ตัวฮะถือว่าคุ้มนะครับผมนะตัวละ200ป่ะ200 200โอ้โหรวยครับผมนะมังกรแค่ตัวเดียวมันได้ไม่กี่บาทไม่กี่บาทเองนะแต่มันได้ buff แค่นั้นเอง เฮ้ยงูมาตอมเลยหน้าบ้านมันเนี่ยใจเย็นดิ เฮ้ยจะบวกเลยเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยเซตแตกชิบหายละถอย เฮ้ยเอาเรียบร้อยโอ้โห อุ้ย ลูลูตีสกูโอ้ยลูลูแตกแล้วด้วยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเออได้2ตัวสวย โอ้โหทีมแม่งถอยช้ายาโสแม่งเข้ามายก2แล้วเซราฟีนมันก็กด ulti ไอ้เหี้ยแม่งโคตรพลาดเลยช็อตเมื่อกี้ ทีมมัน น่าจะรีบถอยกันนะมันน่าจะรีบถอยตั้งแต่เซตตายแล้วฮะ โอ้ผมโดนอะไรเนี่ย กึ่งเวทอะ ผมออกรองเท้าต้านเวทดีกว่า เดี๋ยวผมต้องเป็นอันนี้แต่ว่ารองเท้านี่คือข้อเสียของมัน มันจะลด damage ของเรานะครับผมไม่รู้อะแต่ผมจะเอาตัวใหญ่ฮะมันกดปุ๊บเราจะได้เลือดนะครับแล้วก็เราจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมนะ ไอ้ เกมผ่านมา10 กว่านาทีแล้วแม่งเอ้ยนี่ผมจะออกหมัดด้วยฮะถ้าเลือดเราต่ำกว่า 50% มั้งไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะมันตัวเราจะใหญ่ขึ้นอีกนะฮะแล้ว ulti นะครับก็ใหญ่ขึ้นอีกบวกกับรองเท้าขึ้นอีก บวกกับเกาะหมัดอีกแล้วก็บวกกับ ulti ลูลูไอ้เหี้ยไททันนะแต่ลูลูแม่งไม่เคย ulti แต่ผมเลย10 นาทีละ เฮ้ย มาดิแทงให้ไอ้สัตว์มันไม่มีใครแทงให้เลยเร็วๆตีใส่กูเพื่อน เร็วดิ ไม่มีบวกอ่ะกูไล่อยู่เนี่ย โอ้ ถอยก็ได้ไหมให้มันใส่ละเอ้ยไอ้เพื่อนเข้า เออ ลูลูตีใส่สวยโอ้โหแต่มันช้าไปแล้วอ่ะ โอ้ผมกด รองเท้าไปแล้วอ่ะไอ้เฮ้ยรอบเดียวเอง ได้ combo กับลูลูแล้วแม่งเหมือน ulti ช้าอยู่คือผมอยากรู้ขนาดมันเฉยๆมันจะใหญ่แค่ไหนแค่นั้นเอง แต่ลูลูมันงก ulti ฮะไม่เป็นไร โอ้เมื่อกี้ถ้าผมมี ulti ลูลูก็คือผมวิ่งใส่เลยนะผมแฟดก็มีเมื่อกี้ ถ้ามัน ulti ใส่ผมแฟดเข้าเลย ธรรมดานะครับผมนะมันเล่นโซโล่คือมันข้างในสื่อสารกันยากมากไม่ได้ยากหรอกไอ้เขาไม่สื่อสารไม่ได้เลยดีกว่า ท็อป อะไรวะ เฮ้ยทีมบวกกันอีกแล้ว ถอยก่อนก็ได้นะเพื่อน ไม่ไงกูบอกแล้วให้ถอยก่อนเฮ้ยที่ทีมแม่งบวกวะ โอ้ลูลูมัน ulti ใส่แคนเน่นอีกอะ ได้ปะน่ะโอ้ไม่ได้ กลับบ้านไปซื้อของกันดีกว่าแล้วก็ไปเอาบาลอนด้วยยาซูโอะ อะไรวะพี่แกร้อนอะไรของเขาวะน่ะ ออกกันเวทดีกว่าฮะ มันเขาเรียกอะไรมันเป็น item ที่แบบ Nasus ต้องออกนะจริงๆเพราะมันเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดเลือดด้วย15 นาทีผมเก็บ stack ได้แค่230เองเหรอวะทีมก็เข้าไปโยนฉลาดจัดหัวร้อนแล้ว มาดิเพื่อนมา เฮ้ย ไม่มาไอ้ที่เพื่อนบวกกันที่ผ่านละ โอ้ไม่เคยได้ combo กับลูลูเลยแต่เด้ยมาเปิด ulti ตี Nasus ไอ้ตีบาลอนเนี่ยกู ทุบไอ้เหี้ย80เองวะกดรองเท้าเนี่ยไอ้ damage เข้า80โคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยโคตรเบาเลยฮะ เนี่ยผมสังเกตนะ เมื่อกี้ผมเกาะขึ้นนะครับผมแล้วตัวใหญ่ขึ้นเห็นปะ เนี่ยมันหดลงละโอ้จะอยาก combo กันลูลูไอ้เหี้ย เฮ้ยผม ตี skill เข้าทีละพันละมาเริ่มแรงแล้วครับผม ลูลูเมียนตีอยู่ครับผมตอนนี้ ไอ้เหี้ยจะจบเกมแล้วกูยังไม่ได้ combo ลูลูเลยเหรอ เข้าเลยปะเนี่ยยังใจเย็นใจเย็น ถอยก่อนก็ได้นะเน้นสามทางเดียวผมว่า อุ้ยอุ้ยเจ็บ โอ้โหลูลูแม่ง ulti ใส่ อันนี้ครับผมมิฟอร์จูนมันจะโดนเจโซล้วงไม่เป็นไรโอ้ไม่ได้ combo กับลูลูเลยเฮ้ยแม่ง ulti ไล่เลยกูมา ทุบแม่งอุ้ย โอ้เลยไม่ได้ ulti โอ้อยาก combo กับลูลูไว้ทั้งเกมแค่18 นาทีลูลู ulti ใส่ผมแค่รอบเดียวเอง ไม่เป็นไรฮะ เรียบร้อยจบครับผม โอเคนะครับผมนะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะก็สำหรับ Nasus ฟาร์มนะครับผมนะสำหรับ Nasus บวกอะลูลูเนี่ยก็เอาไว้คลิปอื่นก็แล้วกันนะครับผมนะฮะคลิปนี้ก็เป็นคอนเทนต์ประมาณว่า rank Diamond Nasus ฟาร์มประมาณนี้นะครับผมนะฮะ bye